สวัสดีค่ะน้องเปิ้ล
นี่ค่ะที่ทางหมายจ่าปอนะ
ค่ะมื้อนี้มาติดตามแนวทางความฝันกับน้องเปิ้ลอีกคือเก่าค่ะได้ยินว่าน้องเพิ่นฝันก็อยากได้แนวทางความฝันตัวเลขไปฝาก FC เนาะฝันว่าจังไดน้องเปิ้ลรอบนี้
ฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์ชนบันไดเฮือนเจ้าของค่ะจ่าปอ
ค่ะ
แล้วก็สลบไปนะ ปรากฏว่าพอลงมาซอย
ค่ะ
พออย่างตบหนังตบหยังขึ้นมาก่อนขึ้นมาหาพอก่อน แล้วปุ๊บโดนแล้วทั้งเราไห้พร้อมนะคะ
ค่ะ
อันลูกยังง่อยขึ้นมาหาพอก่อนแล้วเราวางแผน
ค่ะ
วันนี้เราตัดสินใจถอดพระในคอเรามาแขวนใส่คอหนูค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาหาพอก่อนลูกยังหน่อยขึ้นมาขึ้นมามาใส่อีนี่พอก่อนแล้วสิจังปงงเป็นเงงขึ้นนะแบบพอ จังลืมตาขึ้น
อืม ค่ะ
แต่ว่าในโต้บ่มีบาดแผลมีหยังรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นหยังจ้ะพอ แต่ว่าป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ <coughs> 4306
4306
ค่ะ
น้องเปิ้ลคิดว่าอาจจะมาเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์บ่
อาจสิแม่นค่ะ
ค่ะ ในความฝันนั่นขี่มอเตอร์ไซค์ตำไสน้องเปิ้ล
ตำมาได้เฮือนเจ้าของ
บ่แม่นสิมาบ้านเลขที่อีกบ่น้องเปิ้ล
บ่ฮู้คือกันค่ะ
ก็ลองเอาบ้านเลขที่ติดไว้นำเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ไปจั่งใดต่อบาด
บัดนี้ฟื้นขึ้นมามันพอหายพ่อก็ดีใจว่าซั่นพ่อก็กอดไว้นะหนูเลยถามว่าพ่อเปิ้นเป็นหยังแล้วเลยว่าขี่รถชนบันไดแล้วสลบไปเพราะว่ามันตายแล้วพ่อเขย่าจนว่า
ค่ะ อืม
พ่อไหจนว่า จนน้ำตาแตกเป็นสายเลือด
ค่ะ
แล้วเขย่า จนฟื้นมา
อ
มันก็
ืม
อันนี้ก็ตื่นขึ้นรู้เมื่อขึ้น
โอ้รู้เมื่อเลย
แต่ว่าพวกรถนี่บ่เป็นหยังคนก็สลบไปแต่ว่ารถบ่มีหยังเกิดขึ้นใดๆเลยนะ
บาดนี้ โอ
ครับผม้
คนปกติ
ยังสภาพคือเก่า คนก็ปกติที่บ่มีบาดแผลบ่มีหยังเลย
บ่ บ่มีเลือดบ่มีหยัง
บ่จ้ะ
โอ้
เพียงแต่สลบไปน่ะ
ค่ะ บาดนี้คันตัดเลนเลขทะเบียนรถนี่น้องเปิ้ลสิตัดตัวใด
แต่ว่าหนูว่า0660น่ะอันน่าจะมา
0660
จ้ะคิดว่า
ที่สำคัญอย่าลืมหันหัวนำ
แม่นค่ะ
ค่ะ เอาตัวนี้เนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะมันส้นไปทางหน้ามันสิขึ้นแต้มหนึ่งหรือซื้อลดจังซี้นะคะคำว่าลดมันต้องลดหรือขึ้นจังซี้นะจ้ะ
อื มอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ซื้อขึ้นซื้อลงนี่คันแม่นซื้อลงนี่สิซื้อลงตัวใดน้องเปิ้ล
ซื้อลงก็5005จ้ะบอกก็ซื้อขึ้นก็อันนี้
โอ้5005
ค่ะ
6006 7007จั่งซี้บ่ซื้อขึ้นจั่งซี้บ่
ซื้อขึ้นก็1661จังซี้
โอ้
ขึ้นทั้งหน้าก็ได้ขึ้นทั้งหลังก็ได้ค่ะจ้ะปอ
16 อืมค่ะแล้วแต่
แล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณาตัดสิน้ใจเองเพิ่นจ้ะ
โอ ค่ะค่ะค่ะเอาตามน้องเปิ้นว่าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดเลข0660เนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
ที่สำคัญเลข6กับเลขเก้านี่ตัวเดียวกันแน่นอนน้องเปิ้นเนาะอย่าลืมอวยหัวเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่ก็69นะคะจ่าป้อ
บ้านเลขที่ของน้องเปิ้น69เนาะ
อายุหนูก็32ปี
3
โอ้35ปีพ่อ53ปี
3 พอ53ปีเนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวความฝันของน้องเปิ้นเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะน้องเปิ้นเนาะให้โชคให้หมานกับน้องเปิ้นค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนเพิ่นทะเบียนรถเพิ่นนี่4306ค่ะ6006 0550เนาะซื้อตัดหน้าตัดหลังซื้อขึ้นซื้อลงแล้วก็4334ค่ะบ้านเลขที่นี่69ค่ะอายุน้องเปิ้น35อายุพ่อนี่53ประจำงวดวันที่1กันยายน67ค่ะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อเนาะค่ะเนาะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสก ใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ